เจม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  สีเขียวเต็มไปหมด เรามากับพื้นหญ้านะครับ วันนี้จะมารีวิวสีเขียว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  ครับโอเคนะครับก็ซุปสำหรับวันนี้นะครับ ก็จะมารีวิวกล่องสีเขียวนะครับ มาเรามาดูกล่องสีเขียวกัน ก็จะเป็นสีเขียวๆนะมีตะปุ่มตะป่ำนะครับเหมือนเลเลโก้นะครับ มีเยอะมากเลยนะครับทุยไม่ใช่แล้วครับ บ้าแล้ว วันนี้เราจะยืมกล่องของน้องไดโนเสาร์มานะครับ นี่ยืมกล่อง นะครับ เป็นกล่องไดโนเสาร์นะครับ ก็เลโก้ไดโนเสาร์แล้วถ้าพอแล้วไปดูเลย เฮ้ยไม่ใช่แล้วนี่มันไม่ใช่ไดโนเสาร์ผิดเรื่องนี่มันโปเกมอน นะครับผมก็ยืม กล่องโปเกมอนมาเปลี่ยนมือ อ่ะก็ค่อยดึงออกอึ๊บใช่แล้วครับ ก็ จะเป็น กล่องไดโนเสาร์แต่มีโปเกมอน ก็ไม่ทั้งหมดหรอกครับ มีบางส่วนที่ยังเหลืออยู่ นี่ก็บางส่วนนะครับ ส่วนเยอะนะครับ อีกอีกน้อยๆนิดๆก็ อยู่อีกส่วนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวอีกเราจะแบ่งเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวมาทำซ้ำอีกทีหนึ่งเพราะว่าบางตัวก็ยังไม่ได้รีวิวครับ เพราะกล่องมันเล็กก็เลยให้ดูไม่หมด นี่กล่องใหญ่แล้ว ดูหมดแน่นะครับมา มีเตรียมไปหมด ตัวกลางมีตัวเล็ก ตัวกลางแล้วก็ ตัวสอดนิ้วแล้วก็กลางของกลาง แล้วก็ตัวใหญ่แล้วก็ตัวใหญ่ของใหญ่ นะครับก็ มีหลายระดับแล้วก็ตัวแพ็คถุง นี่ตัวใหญ่เมกาลิซาดอน โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่ามีตัวอะไรบ้างครับ ก็ มีกาดอนครับ ตัวกลาง พาเกียครับ อีเวนทัน ลูเกียครับ มีเมกาลิซาดอนเอ็ก มีเลคูซ่าครับ แล้วก็มีแอปโซ เมกาแอปโซ ก็มีแบล็คครับ หรือว่าเซคัม แบล็คแบล็คนี่ผมจะมีสองตัวนะครับ อืม มีมิวทูเกาะกับมิวทูวาย ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเอากลับใส่ถุงก่อน เดี๋ยวให้ดูตัวหลักๆนะครับ ก็ผม ก็อาซีวุฒนะครับ ก็ อาซีวุฒก็ มีด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะ ให้ดูทีละตัวนะครับ แค่บางตัวนะครับ เพราะมันน่าจะเยอะให้ดูไม่ไหวครับ มีโฮโอนะครับ โฮโอนี่ก็หัก ใครอยากซื้อก็ เดี๋ยวเอาจะลองดูนะว่าตัวไหนขายได้บ้างก็มีลิซดอนเอกับ มิวทูแดงครับ หางแดง นะครับ มีลิซาดอนด้วย มีมิวทูเอ็ก นะครับ เอ้ย ไม่ใช่มิวทูเอ็กผู้ผิดมิวทูวายเออ ฮิโนอาราชิร่างสองครับ ซาโตชิด้วยนะครับ ซาโตชินะครับ นี่ของระดับ rare item ครับ คอยคิง นะ ก็ใครอยากซื้อก็ติดต่อมาได้นะครับ เดี๋ยวจะมีเกลาติน่าเข้ามานะครับ อีกตัวหนึ่งครับ จะมีเกลาติน่าครับ ใครอยากซื้อก็ลองติดต่อมาได้นะครับ จะลองดูนะว่าบางตัวเนี่ยจะขายไหม บางตัวก็ขาย บางตัวก็ไม่ขายนะครับ เนี่ยปีกโฮโอเนี่ยยังติดอยู่เลย ก็ เดี๋ยวหาตัวหนึ่ง อ่า นี่ คาบิกอน อันนี้ก็จะเป็นตำนานนะครับ เฮ้ย แล้วอาเซวุธไปไหนแล้ววะ เออ อาเซวุธไปไหนแล้ว เดี๋ยวอาเซวุธไปไหนแล้ว เฮ้ย นี่ไง ก็จะมีตัวนี้ด้วย เออ นี่ เป็นตัวของแท้นะครับ ตัวนี้ นี่ ผมซื้อมาแพง เดี๋ยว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 ลาอาเซวุธไปไหนอะ ลาอาเซวุธไปไหนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขออนุญาตหาอาเซวุธนึงนะครับ อาเซวุธ ปกติถ้าอาเซวุธอยู่เนี่ยมันต้องออกมานะ ไปไหนวะ ซีวุธไปไหน เดี๋ยวนะซีวุธไปไหน มีเนียสด้วยครับ เนียสก็มีสองตัวนะครับ อาซิวุธไปไหนวะ เดี๋ยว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  อืม อาซิวุธไปไหน เอ้ย นี่ไง นี่ไงอาซิวุธโถเอ้ย อยู่แค่นี้เองครับ ก็อาซิวุธนะก็มีนะครับ ใครอยากได้นะครับ ก็ไม่ขายนะตัวนี้ เกี่ยวคงะ เกี่ยวคงะนะ น่าจะ น่าจะ น่าจะขายนะ ตัวเนี้ยขายห้าร้อยนะครับ น่าจะห้าถึงหกร้อยนะครับ ว่าตัวนี้ก็ซื้อมาแพงนะครับ พอสมควรแล้วก็ของแท้ด้วยนะครับ ก็ใครจะซื้อก็แพงนะครับ ห้าถึงหกร้อย นะครับ เดี๋ยวไปคิดดูก่อนว่าจะเอาห้าร้อยหรือหกร้อยดีนะครับ มีมาดู X ด้วย สดอนเอ็กก็คิดไว้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโปเกมอนนะครับ ก็มีฮาริมารอน ก็ถ้าโปเกมอน ก็ถ้ามีน้อยก็ต้องขอไปนะครับ เดี๋ยวก็มีอีกบางส่วนด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe สำหรับคลิปนี้ผมสวัสดีครับ